พิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะครับเอาละครับยกนี้เพชรภูเขียวนี่ออกมาเดินเบียดแล้วนะครับเรียกว่าถึงตัวตลอดทั้งหมัดทั้งแข้งมียาฉีดมา 200,000 บาทนะครับให้กับเพชรภูเขียวเอาต้องเบียดต้องลุยโอ้โหแต่ว่าเจเจนี่นิ่งเหลือเกินรุ่นพี่เก๋าเกมนะครับเลือกออกนะครับออกแต่ละดอกนี่โอ้เนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่หนักแรงจริงๆ
โอ้โหเตะโดนการ์ดก็จริงนะครับแต่ว่าการ์ดนี่แม่ไปกระทบใบหน้าเมาได้เหมือนกันนะครับ พยายามจะเอาคืนครับคู่นี้นี่อะไรยังเป็นไปได้หมดนะครับไม่ได้นับนะครับยกที่ผ่านมาแค่ชะงักยังไม่ได้นับนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้เปลี่ยนเกมใหม่แล้วโอ้ยอ้าวแล้วนี่ครับมาโอ้โหต้องนี่ครับอ้าวนี่ครับมาโอ้ยศอกศอกศอกพลิกเกม
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรภูเขียวทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเอาดูนะครับว่าเจเจนี่จะไปรับเยอะก็ไม่ได้โอ้โหเอาเลยครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับบอส
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับตอนนี้คนละเมายกที่แล้วเพชรภูเขียวเมาเอายกนี้เพชรเจเจเมาแต่ตอนนี้ได้คืนอู้ยัดเข่าเข้าไปครับเจเจถีบไว้โอ้โหคู่นี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้บวกกันใกล้ๆศอกไป เจเจปักหลักตั้งใกล้ๆครับซ้ายครับมาโดนซ้ายโดนซ้ายอย่าสะดุ้งนะครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์คู่แรกว่าสุดมาแล้วคู่นี้ครับโอ้โห มาดีไม่ดีนี่โอ้ยเลือดมาแล้วครับพี่อาลีไหลปรีดเลย
เอาละครับแลกมาแบบใครดีใครอยู่นะครับศอกนี้ทั้งคู่งัดมาชัยแต่เจเจนี่แม่นกว่านะครับเอามาเลยครับตอนเอาบวกกันแล้วครับศอกตอนนี้เบียดเข้าไปวงในตีเอาตีโอ้โห เอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นแล้วครับมวยคู่นี้
มาต้นน้ำนี่จัดน่ากลัวเหลือเกินครับเพชรภูเขียวแข้งขวาไปครับเจเจ วงในครับวงในบิดได้ไหมตีเข่าพยายามล็อกกรรมการแยกเลยครับเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ครับยกนี้ยกที่4นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้โหนี่ครับแหมคู่แรกผ่านไปแบบสุดมันสุดระทึกคู่นี้ก็โอ้โหติดติดเหมือนกันเลยครับมาไฟแดงเจเจเอ้าเจเจแดงน้ำเงินเพชรภูเขียวมามีจังหวะวูบวาบวูบวาบด้วยกันทั้งคู่ครับหนักแรง มาจะปอแปะไปหน่อยหรือเปล่า
โอ้โหแต่ว่ายังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมแข้งซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับซ้ายทั้งแถบเพชรภูเขียวขยับเข้าหาเจเจเองก็คอยตั้งรับนะครับแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันนี่แหละครับขยับหลอกโอ้ยช้ามานี่โดนซ้ายทันทีครับ
อะไรก็เป็นไปได้ครับ พยายามจะแยบทำลายจังหวะไว้ครับเจเจ เก็บซ้ายครับแม่เก็บอาวุธกับรับอาวุธนี่มันคนละอย่างนะครับแม่ถ้าไปรับเยอะๆนี่มีสิทธิ์ โอ้หมดแรงโอ้โหหมัดยังออกน่ากลัวนะครับเพชรภูเขียว
โนี่ครับโอ้โห หมัดกับแข้งหมัดกับแข้งมาโอ้ มาเมื่อกี้ไม่มีติดการ์ดนี่โอ้ศอกมาอีก มาเขาบอกน้ำเงินโดนแล้วทนได้ครับแล้วตอนนี้กำลังเปิดเกมชวนทะเลาะชวนหาเรื่อง
แต่ว่าไม่สนนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปเดินต่อยหมัดอย่างเดียวเจเจก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่หนีนะครับชกกันใกล้ๆนี่แหละครับออกซ้ายออกขวาไปไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
พยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับเพราะว่าพี่น้องแฟนมวยบนล็อกบอกว่าเพชรภูเขียวครับเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงเพื่อชัยชนะครับขอให้เปี้ยงเดียวครับว่าเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยครับอ้าวยังเหวี่ยงไปต่อยหมัดฟันศอกครับถ้าโดนเต็มๆนี่อะไรก็เป็นไปได้ตอนนี้เริ่มจะโดนเหมือนกันครับ
มานี่ครับเพชรภูเขียวไม่เขาก็เล้าแล้วครับ มาโอ้โหแต่ว่าเจเจครับแม่พอได้เปรียบปุ๊บมาโชว์หล่อเลยครับไฟแดงเจเจ
กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไป ชูมือให้ JJ NNT วิทยวัฒน์มวยไทยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับลงมาอย่างสนุกดูเดือดเลยครับคู่นี้